สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
79 เด้ 979ผมไปย่างร้อยเอ็ดโอ้ของฝากเต็มแอวอยู่เนาะครับเนาะ
อยู่กับอาจารย์นอตตี้โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ไปย่างรอบนี้เขาจะเอาค้อนมาฝากนะครับ
เจ๊ถามหน่อยอาจารย์ดิ
อาจารย์มีนอยไหมคะวันนี้มีฮานอยไหมคะ
<laughs> นะครับแต่ว่า ฮะ มีใครเล่นน้อยอยู่ป่ะครับอยู่นี่
เมื่อวานนี้มันเข้าเลขจอย
โอ้เด่นทุกอย่าง
เมื่อวานนี้เข้าเหรออาจารย์
เมื่อวานน้อยเราเข้านะน้อยนะครับเตรียมจดนะขอพูดแป๊บหนึ่ง
เมื่อวานนี้เข้า
เตรียมจดหน่อยเด้อค่ะ
หน่อย เนี่ย
เตรียมสมุดปากกานะคะอาจารย์จะให้นอยแล้วเด้อค่ะนอยนอยนอย
เตรียมจดหน่อยนะครับ หน่อยวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567ครับ อาจารย์นอตตี้ตำหนักปู่ใหญ่บ้านโนนสามัคคี
ฮานอยนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตามตัวเลขของอาจารย์นะคะตัวเลขแนวทางฮานอยก็เดินนะคะ
ตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
วันนี้เมื่อวานนี้เนาะดีใจกับ
เตรียมจดนะครับท่านผู้ชม
คนที่โชคดีด้วยนะคะ วันนี้วันที่15นะคะกุมภาพันธ์พ.ศ.
เมื่อวานนี้หน่อยก็เข้านะครับ
2567 นะคะ จดนะคะท่านผู้ชม
หน่อยนะครับรูด6เด้อ
รูด 6
หน่อยรูด6ครับ
63
6 3
63
64
6 4
64
34
3 4
34
แล้วก็60ครับ
6 0
60
63 64 34แล้วก็60 3ตัวมี634กับ630นะครับ
สามตัวมี
634
เม็ดเดียวคือ 6336
634
630
6 3 4 6 3
เม็ดเดียว
ครับส่งบ้านอาจารย์น็อตด้วยครับ
0 นะคะ
6336ครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ
หน่อยวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567ครับ
คือดีครับพี่น้อง รับผมบอกถามมันโหลดเจ็บเบอร์แปดนี่ผมส่งบ้านอาจารย์น็อตไปก่อนแล้ววะ
น้อยนะคะที่15
<laughs> หูได้ว่าคือดีนะครับ น้อยหมู่บ้านเขาเขา70เล่าเขาเขาแค่รูดนะครับหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นการดีอยู่ งวดนี้เดี๋ยวเลขออกเจอคอยแท้ไปได้คอย
เดี๋ยวแอดเอาตัวเลขเข้าในกลุ่มให้ด้วยนะคะ
งวดนี้ปากแห้งท่านใดๆครับ ถ้าคนกระดาครับกิเลสก็เสียใจอยู่ครับเสียใจ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ
ครับ
เวลาเขาเฮ็ดได้เนี่ยเขาบ่ค่อยส่งดอกนะครับเขาเฮ็ดเขามา8งวด9งวดรุ่นงวดเดียวด่าว่าซั่นก็มี นะครับก็ขออวยพรให้คนที่ด่าอย่าซื้อเด้อผู้ลางคนด่าอยู่แต่ก็ซื้อนำมือเขา นะครับแต่วันนี้คิดว่า ผู้ใหญ่เฮาหยอกมันเหลือแต่คนศรัทธาแล้วผมมีย่างไปบอกปู่ว่ามื้อแลงเนี่ยทุกผมจะแก้บนกันภายในสำนักเนี่ยผมก็จะไปบอกปู่ว่าซุ่มที่มันด่าเนี่ยมันบ่ซื้อนำแล้วผมมีความมั่นใจสั่น ออกให้มันเบิ่งโลดเด้อปู่เด้อ ให้มันได้จื้อโลดจื้อบ่มึงบัดนี้บ่ซื้อนำกูสิว่า
มื้ออื่นใส่สีหยัง
มืออื่นสีแดงครับมืออื่นใครมีเสื้อสำนักสีใดก็ได้นะครับแดงเขียวได้หมดนะครับเนาะ แต่อาจารย์ถือมา3ตัวคนละมืออื่นใส่3ตันรถว่าบัด
สาม
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะเสื้อเขียวกับมาแล้วนะครับเด้อเต็มสำนักเลยเด้อบัดนี้นี่
เซลเลยนะ เขายินเลย
โอ้ได้แล้วนะครับข้างก้อนแย่งกันว่าจัดนะครับไอ้ถึงเลขกระจังไม่แห่น้ำกันครับไม่แห่กล่องยาวน้ำกันกับบอกปูอยู่ว่างวดก้อนเนี่ย
เรามาดูนอยกันนะคะนอยค่ะ
ผมแห่บ่แล้วพร้อมละตอนแก้บนผมเป็นล่มก่อนผมมาหอดหน้าสำนักแล้วผมก็ล่มลงเลยนะครับเนาะ
งวดนี้
เรียนไปหอดบุญงวดนี้ก็เลยบอกปูว่าขอแก้มือเนี่ยนะครับสีสัญญาที่ผมเป็นลมนะครับเนาะที่แห่ให้หอดครับ
เขาอีหลีงวดนี้เขาอีหลี
อาจารย์ครับ อาจารย์ คุณแม่วนิดาฝากขอบคุณวันนั้นหยุด หยิบธูปให้
ครับ
เอาอีกบ่
มันได้413
ครับ
พอดีเข้าลาวเมื่อวานนี้
โอ้แม่ได้ถือมาครับเนาะ
แม่โชคดีแม่บอกว่าฝากบอกอาจารย์
คุณแม่วันนี้ดานี่เราถวายเก้าอี้มาหลายเทื่อแล้วครับ เพราะว่าเรา เล่าเฮาเนี่ยหวยไทยเฮามักไปออกเล่าเราเลยเอาไปเล่นแล้วไทยวันจันทร์เราก็ถือ3ตัวเนาะ632นะแล้วก็มา638อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูแล้วครับเนาะ
ไหว้ปู่นะครับ
เดี๋ยวไหว้ปู่นะคะท่านผู้ชม
โหลดเจ็ดโหลด อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามอาจารย์ กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลา
ปิโยนาคะ
ปิโยนา
ขันธปริตัง
ขันธ
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอเอาค้อนมือสุดท้ายแล้วขอเงา
ขอพระที่เรา82ขอความโชคลาภขอให้เรายอดแชร์ยอด subscribe ให้มีโชคลาภเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยสาธุสาธุสาธุ
ทางหลักหมื่นหลักแสนหลักร้อยด้วยเถิด ขอให้มีผู้ติดตาม300,000ครับเร็วๆ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาโชคดีในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุนะครับเด้อครับ ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ วันนี้จะซื้อง่ายอยู่กับเขาบ้านนะครับเนาะ
ยาวอาจารย์บอกว่าขอเยอะๆขอเยอะ
อัน ว่าเขาก็ยังอันอยู่เนาะ เพื่อที่เขา <coughs> ทำเขาก็เอาลอตเตอรี่เอานะครับเนาะถ้าผู้ใดซื้อก่อนมันก็จะได้เต็มนะครับ แต่ดีเท่ากับ ให้เจ้ามือขึ้นบ้างนะครับจะเอาถ้าเขาอะไรเขาที่ขาทิมนะครับเพราะว่าปี62ก็ถือเผาสำนักมาเทื่อนึงเลยเด้อนะครับ เอาไปย้อนเมืองข่าวเด้อนะครับปี62นะ5น้อยดอกติดงวดติด10มือติดเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวมือสุดท้ายยังมาออก73เม็ดเดียวอยู่เขาได้ที่ขานะครับงวดนั้นนะครับ
เดี๋ยวแอดเอาตัวเลขลงเรียงนะคะท่านผู้ชมในช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ
งวดนี้ก็มีคนเอาตุ๊กตาคอขาดมาว่างอยู่ศาลปู่นะครับเนาะ
นอยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไล่กล้องเบิ่งว่าเป็นไผนะครับเนาะแต่ว่าก็เป็นแนวบ่ดีล่ะนะครับ มันก็ว่าแม่แนวคนก็เฮ็ดไปทั่วไปที่นะครับคือว่าล่ะแม่นผมเป็นเจ้ามือผมก็ต้องเล่นของสู่ด้วยกันนะครับมันก็ต้องสู้กันนะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวก็รู้งวดนี้ไผได้เดี๋ยวก็รู้ครับอ่ะ
งวดนี้เดี๋ยวก็รู้นะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเบิกเนตรให้นะครับเนาะในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาให้เฮาพนมมือขึ้นหลับตาแล้วก็ขอพรนะครับ
เดี๋ยว ต่อไป อาจารย์จะเบิกเนตรนะคะท่านผู้ชม
ผู้ลางคนเบิ่งแต่อยู่เฮียนเนี่ยใส่หัวนี่นะครับเนาะถ้าเห็นหยังก็เฮ็ดเด้ <laughs> อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอะวิจิตตจิตตาปริตังปนันตุสักเกกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเตจันตะลิเกวิมาเน ทีเประเทตคาเมตรุวนะคะหเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาจรัทระวิสเมยคะคันธปนาคา ติฐานตาสันเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมทันตา ธัมมัสสวนกาโลยมทันตาธัมมัสสวนกาโลยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเทโตเทโตทิปะตะหิโสดาวิเวตันจะมหาลาโภ ปิโยนาคะคัมภุตังนะมะตุมาตินะมะตุนะมะตุ
สาธุสาธุสาธ
นะครับเดี๋ยวยืนขึ้นไปเลยครับวันนี้
ุ คลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่
เอาเคาะหัวเสียเขาจะวนมาตั้งแถวถ่ายรูปนะครับเด้อใครจะถ่ายรูปนะครับหรือ
สำหรับ
ขอบคุณมาก
ใครเฝ้ากับเซฟ
คลิปนี้ก็ขอให้ทุก
นะครับสำหรับคลิป
ฟี่ไปเลย
ท่านโชคดีมีโชค
นี้นะครับฝากกดติดตาม
ลาภ
นะค่อยๆลุก
กดไลค์
นะคะยังไง
เด้อนั่งโดนขา
กดแชร์ช่อง
ก็อย่าลืม
จัง
YouTube
กดไลค์กดแชร์ให้กับ
ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
ทางช่องเจ๊ตังคน
โอ้หนูน้อย
โอ้
ภูไทยเจ๊
ไปก่อนเพื่อนเลย
เอาแว่นกันหลังขึ้นกันพ่อ
ตังพารวยด้วยนะคะ
<laughs>
ดี
ไปคนแรกเลย
ขอบคุณค่ะ
มาก่อนโมเลยนี่มา
คนแรกเลยนะ เออ
มีลอตเตอรี่เขาขึ้นมาเลยนะครับเด้อ โอ้